อยากขอลูกโป่งนะ
สวัสดีครับผมนาย The Oking VZ อีกแล้ววันนี้เราจะจอย minecraftกับน้อง4นะครับรอให้น้องเข้ามาก่อนน้องอยู่ไหนเนี่ย เข้ามายัง
เดี๋ยวเข้ามาดู รันรัน เฮ้ยเครื่องมันพานอ่ะ
ค้างอะไรรีบเข้าเร็ว ขออภัยนะอาจจะช้าหน่อยนะ
โอ้ยพี่มันเป็นอะไรไม่รู้
เอาจะปรับให้มันนะ ปั๊บ เคลียร์อยู่ตอนนี้ เสร็จยังเข้ามายัง
เขายังไม่เข้ามา
จอยเร็ว
เฮ้ยให้เปลี่ยนตัวนี้เอาตัวเดิม
โอเคโอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนาทีนี้เนี่ย โอเคน้องเข้ามาแล้ว นี่น้องมาแล้ว
นี่ยังไม่เข้าเลย
มาแล้วอย่า
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีน้อง
เดี๋ยวไอเอ็นทีเลย
อ๋อ
ได้ NTT
เฮ้ยอย่านะ TNT เหรอ
ใช่ ดีลบแล้ว3 2 1บิน
เอา เข้าบ้านเร็วไปช่างชั้นต่อไปกันไหม
ใช่ใช่ บินบิน ไปสร้างชั้นต่อไป ยังสร้างไม่เสร็จเลยแล้วแล้ววันวีมา
ผมอาจจะสร้างไม่เก่งก็ต้องขออภัยนะ
เบน่าใส่ไม่ดีสู้ฉี
วันมี
ขึ้นมาแล้ว อยู่นี่ไง
วันวีนัวเลย เธอขยับไปอ่ะ แล้ววันวีอ่ะ
นี่ไงอยู่นี่ไง
อ้าวแล้ววันวีอยู่ไหน
นี่ไง
เฮ้ยวันวีลงมาดิ
เดี๋ยวสร้างบ้านก่อน
แหว แต่
โอเค
วันวีบ้านเธอ วันวีบ้านเธอมีตัวเดียวเหรอ แล้ววันวีอ่ะ
นี่ไง เอาประตูก็ไม่ตรง
ไม่ตัวนี้
เบสจะให้20เลย แล้วมันของใคร
โอเค
ตายจ้ะ ดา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 
มา
นี่โอเค
เนี่ยอ้าวเฮ้ยแล้ววันวีอ่ะ
นี่โอเค ที่สอง
พอแล้ววันวี
อุ้ย
ซ้ำซ้ำมันเนี่ยพอแล้ววันว ม
ไปเจอชื่อคลิปว่าบีมไปเจอชื่อ นี่ด้วย ชื่อของบีมด้วย
ยาโคตร
เขากดเข้าไม่ได้อะ
เป็นเวอร์ชันเดียวกัน ดูนะ
แล้วเจอบีมด้วย
เข้าดิเข้าดิ
เข้าดิเข้าดิ
เข้าไม่ได้อะไม่ใช่เวอร์ชัน
อืม อาจจะสร้างไม่สวยนะ
โอ้ยดิฆ่าเลยฮะ
วางท็อตก่อน มืด
บอ
บอลดูเครื่องนี้ดูนะบอล
บอ
บอลดู
บอ บอย
เขาก็มี
บีทา
เขามีโดเรมอน
ไม่บอยบี
ไอ้หารหัสเจอะไรในหาถูกโคตรจริง
พา ไม่บอย
580
บีไม่ใส่นะ
1 2
สร้างอะไร
3 4
ใส่ชุดต่อเหมือนเราอ่ะ
เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวตายนะเราบีมใส่ชุดด้วยเดี๋ยวตาย เดี๋ยวมันตายนะ
เฮียก็ใส่ชุดก่อนเนี่ย
ไหนอ่ะ
บีม survival map
เบนเฮียใส่ชุดอยู่ไหม เห็นเฮียไหมอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ชุดไอชุดนี้อ่ะใส่ด้วย
นี่ชุดนี้เฮียใส่ชุดนี้อยู่
ไม่อยากใส่ชุดสีดำอ่ะ
เบสต้องโหลดแอปหนึ่งช่วย MCPE Master โอเคไหมถ้าอยากได้เบสก็ต้องรอนะไปหันเห็นเป็นแบบอีกแบบหนึ่งไง อ่ะ ไว้ ไม่ใช่
เฮ้ย
ฮะ
เพื่อนเรานะหรือเพื่อนเรา
เฮ้ยเบสสร้างวางมันทำไม
เอ้ยโว้ยมันคือเพื่อนเรา
เพื่อนเบสทำแป๊ะดิ จะวางอำเภอไม่ยัง
น่ะไม่ไหวแล้ว
อ้าว เฮ้ย
ไปขุดดินตั้นเพื่อน เฮ้ยไปขุดดินดิ
บีมถ่ายคลิปเบสบอลนะ ไปคลิปเล่นเซิร์ฟเบสบอลที่เขาเล่นกันอ่ะที่คนอื่นเขาเล่นกันอ่ะ เบสบอลอ่ะ
ใส่ยาเฮลเลือดก่อน
บอยบินตัวจากเราดีกว่า
อืม
ได้แก่
มือ เราต้องบอยบินจะสร้างมาทำไม
เขา004
เราท่านตัวอีโอ๊ย
ไม่เปลี่ยนรหัสยังไงอ่ะ
ใครถ้ามีวินได้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน คือรหัสตอนแรกของเต้ก็ 010
เนี่ย นี่แน่
แล้วอีกแล้วพี่ก็เล่น
เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย ที่หน้าสองคนเอาแล้วบอยเวีย
นี่อยู่
เฮ้ย เฮ้ยบอยวินทำอะไรอ่ะ
ยาหิวเลือด
ยายหัวยวดเหรอ
ไม้ทาให้เรา
ทำด้วย
ตอนให้เรารหัส
เดี๋ยวเราเป็นหรือเปล่า
เดี๋ยวไปขุดของกันไป
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเอาบอยวี
ออกมาเร็ว
เฮ้ยมีแบนเนนรอด้วย
ไม่ใช่
ตื้อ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  ไปวีรอเราด้วย
รหัส 664ตัว
ผู้ขอน เอาแล้ววีเอาหน้าแทน ขุดเลย
อาชีพเรามาใส่ดีกว่า
โอ้ย
เขาจะแค่เนี่ย ขุดขุด ไอ้บีม เฮ้ย เดี๋ยวจะขึ้นลงทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้ทำอะไรให้ดู
กดดิไอ้บีม หลุม
บบีมมาเจอสีน้ำโชคใช่ไหม บบีม เขาเล่นเบสบอลได้แล้ว เซิร์ฟเบสบอลให้กับ
เฮ้ยไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
ทำลายเตียงเนี่ยเบสเนี่ยเบสบอลทำลายเตียงพอเข้าเกมมันจะมี
ว้าไก่มาเต็มเลย
ฆ่าเราบบีม ฆ่า
ไก่เต็มเลยครับ ตั้ง64ตัวเลยนะ แอบไป แอบเก่งน้องกันครับ
เฮ้ยมันขอเยอะ
แอบเก่งน้อง
เฮ้ย ไอ้บีม
อะไรเหรอ
ไอ้บีมอ่ะ
<laughs> อะไรเบส
เป็น
มันไม่ให้ปิดไฟอ่ะ
หาที่ปิดไฟเหรอ อะไรเหรอ เอาอะไร
อุ้ยเขาเล่นเบสบอลแล้ว กดมาเลยอ่ะนะ
โอ้ยอย่าปรับก่อนจะมืดแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวหนูเลยหลุม
มา เที่ยง
เฮ้ยนะเฮ้ยเราอยู่ในหลุม
ลุงหมอ
ใช่หลุมมา ด้วย
แอบ
ไปมีมา ไปมีม ไปมีม
เอาเบส เจอน้องที่สบายนะครับ
จะโดนขันนะ โดนขันช่วยหน่อย
ช่วยน้องด้วยครับ
โดนขันนะ โดนขัน
เบสอยู่ไหนอ่ะ
มาเปิดไฟดิ เปิดไฟดิ เปิดไฟ
เบสอยู่ไหนอ่ะ อุ้ย เบสอยู่ไหนอ่ะ
รถออกมาแล้ว นี่ไง
ไหนอ่ะ
ไง ไม่รู้อ่ะ
อ๋อให้เจอแล้ว
ไอ้นี่เอ้ยเราลอกออกมาแล้วฮุล่าฮุล่าอ้าวเฮ้ยเราลงปิดประตูว่ะ เฮ้ยวันนี้เราปิดประตู
เอาเหรอ
อันนี้
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลา ไปช่องกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะ EP หน้าอาจจะมันกว่านี้ บ๊ายบายครับ เจอกับน้องพาต่อไปผมจะรีบทำนะ